ก็สิไปเฮ็ด เฮ็ดงานกลางเว็นเด้อ แดดมันฮ้อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับป้าโต้งอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ป้าโต้งสิพามาเฮ็ด ไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะมาขยาย อันนี้มาถ่ายไอ้ ของเก่ามาให้เบิ่งเนาะ ของเก่าจากน้ำท่วมป่า ป่าเก็บขึ้นมากองไว้นี่ นี่สิเป็นพ่อปีแล้วเด้นี่ยังแดงยังครึงอยู่เด้พี่น้อง ป้าเฮ็ดประมาณสามร้อยขวด ป้าเฮ็ดใส่แปลงแปลงผักใหม่ป้า นี่ แปลงผักตัวนี้เนาะ นี่ เอาลงตอนแรกก่อนสิก่อนสิลงผักลงอย่างนี้ป้าป้าลงจุลินทรีย์ก่อนเนาะ ป้าเลยใส่หลาย นั่น ขวดเปล่าที่เฮาใส่แล้วเฮาก็ถิ่มไว้หั่นล่ะ เวลานั้นเฮามาใส่ใหม่มาขยายใหม่ เนาะ แดงเด้พี่น้องยังแดงยังครึงอยู่ ปกติป้าบ่ได้เอามาให้ตากแดดจังซี่เด้นี่ ป้าเอาไว้ในห่ม ห่มแสลมเนาะ อันนี้ยังบ่ทันได้มีเวลาเก็บเข้าไปอยู่ มันตากแดดไปก่อน แต่ว่าตัวตายก็ตายเด้นี่ เชื้อจุลินทรีย์ก็ตายไปเป็นสีเขียวสีหยังไปละ นะ ได้หลายอยู่ เหลือหลายอยู่แต่ว่าสิขยาย ไปอีกจักหน่อยกัน เพราะว่าป้าเพิ่นก็สิเอาไว้ไปใส่หน้าเขาเพิ่นนำ นี่ ที่ป้าเฮ็ดไปเห็นบ่ ป้าก็ว่าสิเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เบิ่ง มาขยายเนาะพี่น้องเนาะ ขยาย ป้าก็สิใส่ไข่ แต่ว่า ป้าเฮ็ดไปแล้วล่ะ <laughs> ช่วงหนึ่งแต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่ได้ถ่ายคลิป พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ นี่ ป้าสิใส่ใส่ไข่ สิมืดแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นบังแดดเฮ็ดงาน บ่แกล้งเลยว่ะ ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง พี่น้อง ใส่ไข่เนาะ ก็สิมีผงชูรสช้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าป้าตีไว้แล้ว ก็สิบอกบอกซื่อๆ บัด ที่นี่ อันนี้ป้าตีไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไข่หน่วยหนึ่ง ผู้ใดมีน้ำตาลก็ใส่โอ้ผู้ใดมีน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาเด้อ ผู้ใดมีปลาแดกก็ใส่ปลาแดก
ยัง
อย่างละช้อนเด้อพี่น้องใส่ใส่ผงชูรสช้อนหนึ่ง ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง แล้วก็ใส่ ปลาแดกกับน้ำปลาอย่าจะไปใส่น้ำกันทั้งสองช้อนเด้อ ใส่ ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งน่ะประมาณนี้
อัดวิดีโอ
บัดที่นี่ก็ เขาก็จะมีหัวเสือนี่หัวเสือของจุลินทรีย์ หัวเสือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ เขาสิมาขยายใส่หมู่นี่แล้วเนี่ย อันนั้นป้าป้าใส่แล้วเนี่ยอย่างละช้อนเนาะ อันนี้ก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไข่ไข่มันเหลืออยู่ นี่
ตั้งเย็นดิ
ไข่มันเหลือ
ไม่
นี่เฮาเฮาตีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาตีผงชูรส กับปลาแดกน้ำปลาเฮานี่ใส่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้วตีแล้วให้มันละลาย เราก็ใส่ขวดละซ้อนเด้อพี่น้องอย่าไปใส่หลายเด้อ ขวดละซ้อน นี่ ขวดละซ้อนจังซี่เด้อ สามขวดนี่ป้าใส่ไปแล้ว ประมาณนี้เนาะ นี่ ใส่แล้วบัดทีนี้เราก็มาใส่ หัวเชื้อมันนี่ <coughs> หัวเชื้อจุลินทรีย์เรานี่ล่ะ นี่ เห็นบ่ เราก็ใส่ประมาณแนมเบิ่งเด้อ นี่ มีหลายก็ใส่หลายใส่มีน้อยก็ใส่น้อยไป ป้ามีหลายป้าก็ใส่หลายเลย นี่เห็นบ่ จงช่องว่างไว้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิมีแรงแรงดัน มันสิมีแรงดันของมันขึ้นมาปล่อยให้เขามีช่องอากาศเนาะ เปิดซุมือเด้อเปิดนี่มาหมุนเกลียวซุมือคันบ่หมุนแตกเลยนี่ ระเบิด เราต้องดูแลแน่ช่วงใหม่ๆนี่ แต่ว่าคันโดนไปก็บ่ได้เบิ่งดอกว่าป้าก็บ่ได้เบิ่งคือกัน แต่ก็แน่นกันมีเวลามีโอกาสก็เปิดให้เขาแน่ เปิดอากาศออกแก๊สมันหลาย แก๊สไข่เน่านี่ในนี่ นี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ใส่ยังสินี่เห็นบ่นี่ สี่ห้านาทีก็แดงแล้วนี่พี่น้อง <laughs> สี่ห้านาทีก็แดงแล้วเพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาอัน ใส่หัวเชื้อหลายเนาะ แต่ขวดหนึ่งเฮาก็ได้สามขวดสี่ขวดแล้วพี่น้อง มันสิไปยากอีหยัง บ่ได้ยาก นี่เฮาเฮ็ดเฮาขยายได้ขวดเฮามีหัวเชื้อขวดหนึ่งเฮาขยายได้สี่ขวดห้าขวดพุ่น เนาะ ประมาณนี้ ก็สิมืดเนาะเนาะแน่จักหน่อยเนาะ เพิ่นอัน กลางห่ม เฮาก็เขย่าพี่น้อง เขย่า เออจังซี่ เขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าแล้วเฮาก็เอาไป แต่ว่าป้านี่บ่อยากแนะนำในเรื่องการไปตากแดดปานใดเนาะ เอาไปไว้ในห่มลำไรเนาะ ห่มใหม่ก็ได้ แต่ว่าของป้านั่นใส่ห่มไอ้สแลม สิเป็นเร็วมากๆเลย สามมือสี่มือเจ็ดมือนี่แดงจึงเครื่องแล้ว เนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ บัดที่นี่ สรรพคุณของเขานี่ก็ คือผู้ลงคนเขาก็ว่าปุ๋ยเด้ เขาคิดว่ามันเป็นปุ๋ย แต่ว่าผู้ลงคนก็ว่าบ่แม่นปุ๋ย แต่ว่าการที่ป้าใส่มาแล้วนี่ ทดลองมาแล้วป้าคิดว่ามันเป็นปุ๋ย เพราะเพราะหยังเพราะว่า มันซอยให้พืชเฮาเขียว ซอยให้พืชเฮาต้นใหญ่ใบเขียวดีงาม ซ้ำกันแล้วก็เฮาใส่ปุ๋ยเม็ดน่ะ ป้าก็เลยคิดว่ามันเป็นปุ๋ยแล้วแต่ผู้ใดสิเข้าใจเนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ของกับ อัน การคิดของแต่ละคน ป้าเวลาป้าใส่นี่ป้าสิใส่กับอัน น้ำหมักขี้งัว ผสมกันกับน้ำ เวลาป้าลงปุ๋ยได้นี่ ป้าลงปุ๋ยผัก ป้าสิใส่น้ำหมักปลาอีกน้ำสามอย่างนี่คือสิ่งที่ป้าเฮ็ดอยู่ในสวนป้าตลอด สิเป็นผักอินทรีย์เป็นผักปลอดสารพิษ สรรพสรรพคุณของเขานี่ สิมีอยู่คือการย่อย เขาสิมีหน้าที่ในการย่อยดี คันเฮาหมักปุ๋ยนี่หมักปุ๋ยคอกปุ๋ยใบไม้ใบไหลเนี่ยเฟี้ยงเฮาเนี่ยเอามาหมักเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ย่อยได้ดีมากเลยเด้ ประมาณเดือนหนึ่งนี่ใส่ได้เลยเฮาหด หดไว้หดไว้เอาผ้ามาคลุมไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ย่อยเฟี้ยงนี่มุนอุ้ยปุ้ย เวลาเฮาหดเวลาเฮาสิใส่นี่ สรรพคุณของเขานี่ซอยให้หากพืชของเฮานี่ แตกแตกหากอ่อน พืชพืชที่ยังกระสร้างแตกหากอ่อนหลายนี่ เขาสิสามารถไปหาอาหารได้หลายแล้วไปเลี้ยงลำต้นได้ดี ประมาณนี้ นี่คือสรรพคุณของเขาของของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ พืชผักเฮาก็สิงาม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนผักงามขึ้นมาแล้วเราก็ต้องดูแลเรื่อง พวกพืชมาพวกแมลงเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดผักอินทรีย์นี่โอ้ยลำบากเรื่องแมลงอย่างใดเลย ต้องใส่ใจเด้เอาใจใส่อย่างคักเด้ บ่แม่นว่าสิสิถิ่มไว้ สิบห้ามื้อยังมา เบิ่งเที่ยหนึงว่าโอ้ย บ่ยังบ่ได้เก็บดอกบ่ได้กินดอกพี่น้อง ต้องต้องใส่ใจจักหน่อยหนึ่งในเรื่องการแมลงเนาะเฮาปลูกผักงามแล้ว เฮาก็ใส่ใจเรื่องการแมลงนำให้ยังสิได้เก็บ ปุ่นเบิ่งผักป่าติละพุ่นอยู่ในสวนเห็นบ่ <laughs> เบิ่งไปในซ่องไปไต่ ผู้ใดอยากเบิ่งผักงามก็เข้าไปเบิ่งในคลิปป้าเด้อ ป้าถ่ายไว้หลายคลิปอยู่ พิมพ์เข้าไปคำว่าป้าโต้งทำสวนว่าซั่น พิมพ์เข้าไปโลดก็สิพ้อป้า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดให้เบิ่ง เพื่อความมั่นใจเนาะ เพื่อความมั่นใจคำว่าผักอินทรีย์ เพราะว่าลุงเขาสิไปขายในหมู่บ้าน ไปขายในหมู่บ้าน ก็ มีคนเสียแหน่บ่เสียแหน่ก็แล้วแต่เพิ่น บางหันแต่เฮามีความมั่นใจในตัวเฮาว่าผักของเราปลอดภัย จริงๆเรากินด้วย เจ้าของเจ้าของสวนกินด้วย ปลูกให้คนอื่นกินด้วย ถึงจะไม่ได้กินทุกทุกวัน ก็ยังดีที่เราได้ทำให้คนอื่นได้กินผักปลอดสารพิษ เราก็ดีใจแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ เออ จังใดจังใดก็อย่าลืม คันผู้ใดอยาก อยากได้สูตรนี่เนาะแต่ว่าอย่าลืมเด้อป้าสนับ บ่สนับสนุนเรื่องน้ำประปาเด้อเอ้ยน้ำประปาเรื่องน้ำ จอบาดาลนี่เอามาขยายบ่ค่อยเป็นปานใดตามที่ป้าเฮ็ดมาเนาะ บ่เป็น ใส่หัวเชื้อเครื่องนึงใส่น้ำเครื่องนึงก็บ่เป็น ป้าเลยมาเปลี่ยนเป็นน้ำน้ำสา น้ำสานี่ ต้องเป็นน้ำสาที่แบบ ใบไม้ใบไหลเขาโลนลงเน่าเหม็นอยู่เนี่ยล่ะ ดีขนาดนี้นะ จุลินทรีย์สังเคราะห์จุลินทรีย์มันหลาย แล้วมันก็สิเป็นเร็วเฮามีลางเทื่อเฮาใส่หัวเสือแค่ซ้อนสองซ้อน มันก็เป็นแล้ว เนาะพี่น้อง เฮาต้องตระหนักในเรื่องน้ำเด้อ น้ำ ถ้าเฮาสิมา มาเฮ็ดหัวเชื้อโดยตรงโดยตรงเลยบ่เฮาบ่มีหัวเชื้อ เฮาก็ใส่น้ำตัวนั้นล่ะมาเฮ็ด ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง ใส่ผงชูรส ลางคนก็บ่ใส่ดอกเบิ่งเขาไปเบิ่งใน YouTube น่ะ มันสิมีสูตรมากมายหลาย <coughs> อันนี้สูตรของป้าเนาะ อันนี้มื้อนี้ป้าใส่น้ำ บาดาล ลองเบิ่งอีกจักเที่ยวเบิ่งมันสิได้บ่มันสิเป็นบ่ แต่ปกติที่ป้าเฮ็ดนั่นป้าใส่น้ำ น้ำสาเนาะ น้ำสาอยู่บ้าน อยู่ข้างบ้านล่ะ น้ำนั่นเพิ่นเป็นน้ำสาที่หมัก ไว้หลายมื้อหลายปีหลายของเขาอยู่หั่นล่ะเวลาเขาสาปลาก็สาอยู่ ยามนั้นเขาเปล่งน้ำลงคือเก่า มันก็สิเป็นน้ำใสๆ สีสีสีน้ำตาลนี่จักหน่อย นะพี่น้องจุลินทรีย์มันหลาย เฮ็ดง่าย อ่ะ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเด้อ อ่าผู้ใดสนใจ ก็ทักมา ก็อย่าลืมเด้อ ฉันมักก็ว่ามันมีสาระก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้านำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าเนาะ ป้าก็เฮ็ดสวนอยู่นี่ละ เออพ่อได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปพ่อได้ ขายเลี้ยงชีพเจ้าของได้กินไปนำ แบ่งหมู่บ้านเพิ่นกินนำ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าท่านกดกระดิ่งปุ๊บนี่ป้ามีคลิปใหม่ๆมา ลงปุ๊บนี่มันสิ ส่งให้เฮาฮู้เลยเด้อว่าเฮา โอ้ยป้าโต้งมีคลิปใหม่มาอีกแล้วได้เบิ่ง ป้าสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆดีๆมีสาระมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ